เราจะนวดขึ้นลงนะครับสักสามเที่ยวสี่เที่ยวก็ได้ ปวดมากก็ห้าเที่ยวก็ได้นะครับ เอาเป็นว่าหนึ่งถึงห้าเที่ยวนะครับ
ขึ้นลงใช่ป่ะ
อืมขึ้นลงนอนตะแคง
นวดขึ้น ข้างกระดูกนอนตะแคง
อ่าอาจารย์ขึ้นนับหนึ่งลงนี่นับสองหรือว่าขึ้นลงนับหนึ่ง
ขึ้น สอง
ขึ้นลงหนึ่งรอบ
ขึ้นไปก็หนึ่งลงก็สอง
ลงก็สองอันนี้ท่าเฉลยศักดิ์
เหรอ แนวหนึ่งแนวสอง
เข้าใจตามนี้นะ อ่าต่อไปก็
อันแนว
อ่า
นวดขึ้นก่อนหนึ่งกดตรงนี้ก่อนแล้วก็นวดขึ้นนะ
แนว แนวหลังเนี่ยหนึ่งกับสอง แต่ถ้าใครกดเป็นเรากดหนึ่งกับสองคู่ไปเลยก็ได้นะครับ เรากดข้อมืออย่างนี้นะเราจะหนึ่งกับสองแต่ถ้าเรากดนี่เราเราจะได้แต่ละแนว
กดยังไงวะกด
นึกนึกออกไหมครับนึกออกไหม
นิ้วเล็กเอาทีละแนว
นี่อาจารย์ทำให้ดูคือแนวสอง
ไม่ทำแบบเนี้ย
แนวหนึ่งแนวสอง
ฝ่านิ้วใช่ไหมเฉลย
แต่แรงมันจะไม่ค่อยมีเลย
ครับ แต่ถ้าเราจะจบ กดคู่ไปเลยหนึ่งกับ
แล้วจะทำไงกดอย่าง
ก็
สองคู่กันไป
นี้เหรอ
ต้องใจเย็นๆนะ
ก็คว่ำมือ ครับในการคว่ำมือกด คือนิ้วโป้งมันจะตั้งขึ้น ครับเราก็จะได้แนวหลังทั้งสองแนว นะ
กดคู่มาคาราบาวมาก
อ่าต่อไป
ไหวเปล่า
แนวที่สามก็คือแนวเกลียวข้างนะครับเกลียวข้าง
ไม่ไหวมือนี่ไม่มีแรง เกี่ยวข้าง
เกลียวข้าง
เรียวข้างที่เท้าสะเอว
ใช่ตรงแนวสะโพกขอบสะโพกเนี่ยเรากดเข้าไป กดไปข้างใต้เลยนะ
เกี่ยว เอเนี่ย
แนวที่แนวที่สามเอ่อแนวสุดท้ายคือแนวจุดเท้าสะเอว ครับ
ตรงนี้มันจะไม่รู้ว่ารูปอะไรวะ
จุดเท้าสะเอวตรงจุดแดงๆเห็นไหมครับ
ไอ้นั้นไอ้เชิงการไปหาหลัง
นี่เหรอ
จุดเท้าสะเอวนี่เราเราจะกดนะครับ
อ่ะเนี่ยอาจจะตรงเนี้ย เนี่ย
อ่าสามถึงห้าครั้ง
เวียนมาอย่างเงี้ย
อ๋อ
ให้เขียนว่าสามถึงห้าครั้ง
นี่แหละเหมือนกระดูกก้นกบมันนะ
ครั้งละสิบ
อืม ไม่ถึง
นะครับ
เชิงกราน
สิบวินาที แต่ถ้ากดตาม ตามตามสูตรนะเที่ยวแรกเราจะกดห้านะครับหนึ่งสองสามสี่ห้าครั้งที่สองเราจะกดนับหนึ่งถึงสิบ ครั้งที่สามเราจะกดนับหนึ่งถึงสิบห้า
เพิ่มน้ำหนัก
อ่ามันจะเพิ่มเวลามากขึ้นนะครับเวลามากขึ้น
อันนี้
ให้เราจด short note ไปในสมุดได้เลยไม่ได้มาใช่ไหม ไม่มีไม่ได้ซื้อ อ่า แล้วจะทำสามสิบห้าเคสได้ไหมเนี่ย หรือลอกกับเพื่อนเอา นะครับอ้าวเราดูนะ ให้เขียนไปในในสมุดนี้เลยนะครับ
เขียนว่าอะไรวะ
short note ละมือตัวเอง
ว่าเขียนว่าอะไรนะ
กดสามครั้ง
เดี๋ยวสิกดสามครั้ง
นะครับ
ที่ไหนเขียนตรงไหนนี่เหรอ
อาจจะครั้งแรกห้า
เนี่ย เออ
วินาทีครั้งที่สอง
ใช่ปะ
ได้กด
สิบ วินาทีครั้งที่สามสิบห้าวินาที
กดสามครั้งนะ
คือนะครับ ก็เหมือนเราเพิ่มจากเบากลางแล้วก็หนัก นะครับ ถ้าเราจะเพิ่มห้าเที่ยวครั้งต่อไปแล้วก็สิบห้า
กดสามครั้ง
วินาทีครั้งที่สี่ใช่กดค้างไว้เขาเรียกว่าค้างไว้
กี่กี่
เรากดค้างไว้เพื่อ
ห้า
ก็ห้าสิบสิบห้า
บังคับเลือดและลม นะครับเพื่อไปรักษาตรงนั้น
ห้าสิบ
อ่า นะครับ ต่อไปก็ ถ้าเราไม่นวดตามสูตรนี้แล้ว นะครับ แบบเคเล เคเล เคเลเอ้ยอย่างนี้ก็ได้อย่างนั้นก็ได้นะครับ
ภาษาไหนว่าแคแล
พอไม่หายก็จะมีอคติว่า
เมืองการมีแคแลด้วย
ไม่เห็นได้ นะไม่เห็นได้เรื่องเลยไม่เห็นจะหายเลย ครับเราต้องดูตัวเราด้วยว่าเรานวดถูกต้องตามที่บอกหรือเปล่า อ่าต่อไปนะครับ เรามาดูสัญญาณหนึ่งหลังนะครับ
กดสามครั้ง สามห้าสิบห้า ทำได้ห้าทีสิบนาทีสิบห้า
สัญญาณหนึ่งหลังสาเหตุเกิดจากความเสื่อม
ทำแค่หนึ่ง
ของกระดูกสันหลัง มีหินปูนเกาะกระดูกเสื่อมนะครับ ที่ หมอโรงพยาบาลเขาบอกว่า กระดูกเสื่อมห้ามนวด อันนี้นะครับถ้ามันเจอเราเราใช้สูตรนี้เลย ของเรานวดได้ครับ ห้ามเฉพาะ คนที่ไม่ได้เรียนสามสามศูนย์เพราะว่าไม่รู้นะครับ เรียนนวดสุขภาพอย่างนี้เรามานวดสูตรนี้มันนวดไม่ได้หมอเขาต้องห้ามครับ เพราะการนวดบังคับเลือดลมมันจะไปซ่อมแซมกระดูกที่เสื่อม แต่ถ้าเราการนวดแบบเฉลยศักดิ์เนี่ย นวดขยำไปขยำไปมันไม่ได้ซ่อมกระดูกนะมันแค่คลายกล้ามเนื้อนะครับ ต้องพูดให้เข้าใจถูกต้องนะ เดี๋ยว จะไปไปเจอญาติคนไข้หัวหมอ หรืออะไรเอ้ยหมอห้ามนวดนวดแล้วเดี๋ยวกระดูกมีปัญหา นั่นเพราะว่าเขาไม่รู้นะครับไม่รู้จริง การนวดกดสัญญาณคือการบังคับเลือดและลมไปเลี้ยงนะครับ ถ้าเลือดมันไหลเวียนดีไปเลี้ยงกระดูกดีกระดูกก็แข็งแรงนะครับ การนวดที่เราเคยนวดเคลียร์เส้นนวดเฉลยศักดิ์นวดอะไรมาเนี่ย มันไม่ได้บังคับเลือดลมนะมันไปคลายกล้ามเนื้อให้เข้าใจตามนี้ทุกคนนะครับเราจะได้ไปอธิบายให้คนไข้ญาติคนไข้ฟังได้
จานแล้วถ้ามันเป็นอุบัติเหตุมาแล้วแล้วมันผ่าตัดกระดูกหลังมาอย่างนี้เราจะกล้านวดไหมเนี่ย
ก็บอกแล้วกระดูกผ่าตัดหลังจากผ่าตัดต้องใช้เวลากี่วันไปดูข้อห้ามการนวด
ห้ามนวด
ก็บอกอย่างน้อย
สี่สิบห้าวัน
แล้วถ้าเกินนั้นแล้วเราก็ใช้สูตรนี้ได้
ห้าม
ใช้สูตรนี้ได้เลย
เลย
แต่ว่าลงน้ำหนักก็เบา
อาจารย์คะบังคับเลื่อนลมไปเลี้ยงอะไรนะคะ
ฮะบังคับเลือดและลมไปเลี้ยงเนื้อเยื่อตรงที่อักเสบและ ทำให้กระดูกแข็งแรง ครับ อัฐิมินชังข้อที่แปดของธาตุดินใช่ไหมครับ เขาแปดนะครับข้อเก้าก็คือ เยื่อกระดูกเยื่อในกระดูกเยื่อในกระดูกมีหน้าที่นำอาหารและออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงกระดูกมันจะนำอาหารและออกซิเจนเข้าไปเลี้ยงกระดูกได้ต้อง อะไรครับ เลือดมันจะต้องดี นะครับ การไหลการไหลเวียนของเลือดมันจะดี ควบคู่กับออกซิเจนควบคู่กับสารอาหารที่เรากินเข้าไปนะครับ ต้องเข้าใจตามนี้นะนะครับ
ก็เหมือนต้องมีแคลเซียมกับวิตามินดีเข้าไปด้วยสร้างกระดูก
ก็แล้วแต่อาหารว่าสมมติอาหารตัวนั้นมีแคลเซียมมีอะไร แคลเซียมมีมีพวกอาหารอะไรมั่งเราเรียนภาคภาคเภสัชไปแล้วครับ ก็สงสัยก็เปิดไปเปิดภาคเภสัชเอา ถั่วงาบำรุงกระดูกอยู่แล้ว ผักสีเขียวเนี่ยไม่ได้เขียนไว้ในตำรา ผักสีเขียวเนี่ย
ธาตุเหล็ก
อ่าอ่าใช่ธาตุเหล็กมันก็ไปบำรุงกระดูกอยู่แล้ว ถูกแสงแดดวิตามินดีก็ไปบำรุงกระดูกอยู่แล้วทำให้กระดูกแข็งแรง เข้าใจไหมครับ การเดินพลังสมาธิใช้สมาธิก็เป็นการเดินออกซิเจนเข้าไปสู่กระแสเลือด เมื่อกระแสเลือดได้รับออกซิเจน ดีมันก็ไปเลี้ยงกระดูกดีนะครับ ขอให้ทุกคนเข้าใจตามนี้นะนะครับ อย่าไปฟัง หมอที่เขาไม่ได้เรียนมาถึงถึงจะเขานวดมาหลายสิบปีแต่ถ้าเขาไม่ได้เรียนตรงนี้มาเขาจะไม่เข้าใจนะครับ อ่ายังมีบางคนเนี่ยเป็นอาจารย์สอนนวดมาเรียนเนี่ยเนี่ยสอบทฤษฎียังตกเลยเห็นไหม เราดูอย่างนี้นะ ไม่น่าเชื่อนะได้แค่สี่สิบกว่าคะแนนนั่นเอง
เดี๋ยวหนูต้องไปนวดครับสอนนวดเขมรแล้ว
เห็นไหม เพราะฉะนั้น ไม่ใช่ว่าสักแต่ว่าสอนนวดสอนนวดแล้วหลักการ
ไม่ถูกต้อง
ไม่ถูกต้องทฤษฎีไม่ถูกต้องการดูแลสุขภาพตัวเองไม่ถูกต้อง สอนนวดใครๆก็สอนนวดได้พอเรานวดเก่งแล้วเราก็สอนคนอื่นนวดได้แต่ถามว่าถ้ามาเรียนมาอบรมอย่างนี้นะครับ มันจะมีสักกี่คน
มันต้องมีความรู้พื้นฐานก่อนนวดด้วย มันถึงจะทำให้เรา
ใช่ เราต้องเข้าใจ อ่า อะไรที่มาบำรุงร่างกายให้สุขภาพแข็งแรงได้ครับ เราต้องต้องเรียนรู้ต้องเข้าใจ อ้าว ครับข้อหนึ่งไปแล้วนะครับข้อสองอ่าเกิดจากท่าทางการทำงานนั่งยืนเดินก้มนอนนะครับ ถ้าเป็นการนั่งหรือยืนหรือเดินเนี่ยถ้าเกินสองชั่วโมงขึ้นไป เราถือว่านานเกินไปนะครับ
อื
เช่นเรานั่งเก้าอี้นานๆแล้วพอเลยสองชั่วโมงปุ๊บ
ม
ก็ยังนั่งอยู่ที่เดิมจนกระทั่งตั้งแต่เช้าไปยันเที่ยงนะครับ เช่นเช่นพนักงานออฟฟิศอย่างนี้ นะกั้นอุจจาระปัสสาวะด้วยนั่งทำงานตั้งแต่
เรา เรานี่แหละ นั่งสี่ชั่วโมง
นะครับตั้งแต่แปดโมงครึ่งไปยันเที่ยงเป็นไง
ตั้งแต่แปดโมงครึ่งยันเที่ยง
มันนานเกินไป
กล้ามเนื้อมันล้า
ถูกต้อง เรานั่งกดทับเส้นเลือดเส้นประสาทแช่ไว้ นานๆแล้วมันเป็นยังไง มันก็จะเกิด
เลือดไม่ไป
อาการชามั่งอาการปวดมั่งนะครับ
ชา ปวดแล้วก็ชา
มันต้องเอ่อได้ไปสองชั่วโมงเพราะเราต้องลุกมั่งลุกยืนลุกเดิน เข้าห้องน้ำมั่งนะครับ ขยับมั่งซ้ายขวามั่งอะไรนะไม่ใช่นั่งนิ่งอยู่กับที่อย่างนี้นะครับ โรคภัยมันจะตามมา เพราะฉะนั้นอยู่ในท่าที่สองครับเกิดจากท่าทางการทำงาน สอง สามใช้งานมากเกินกำลัง เช่นยกของหนักเกินกำลังตัวเรา ครับ อาจจะทำให้กระดูกทับเส้นได้หรือการนั่งไขว่ห้างก็อาจทำให้กระดูกทับเส้นได้ ครับ
อืม
เพราะฉะนั้น เราต้องดูนะครับ อะไรที่บอกไปเป็นความรู้นอกเหนือ จดไปครับต่างคนต่างจด จบพร้อมกัน เวลาไปใช้ความรู้อาจจะต่างกันมากมากบ้างน้อยบ้างแล้วแต่ความจำของแต่ละคน บางคนสอนไปแล้วความจำไม่ดีนะครับขาดเรียนมั่งความจำไม่ดีมั่งพอจบไปแล้ว มันพูดให้ให้เจ็บใจด้วยอาจารย์ไม่ได้สอน ครับ
<laughs>
อาจารย์ก็ต้องเอาคนที่มาเรียนประจำยืนยันนะครับเขาคนนั้นเขาจะยืนยันว่าอาจารย์ก็สอนจริง นะครับ มาครับมันก็เลยต้องจ่อยไปเพราะมี รุ่นที่ผ่านมาก็มีบางคนนะครับอาจารย์ไม่ได้สอนเลยหนูไม่รู้เรื่องอ้าว วันที่ไม่รู้เรื่องก็วันที่เจ้าไม่ได้มาเรียน หรือบางคนมาเรียน เข้าหูซ้ายทะลุหูขวาลืม ครับคนเราเนี่ยผ่านไปสองสามเดือนเนี่ยมีสิทธิ์ลืมได้ครับ ความจำมันจะสั้นแล้ว
อาจารย์
ต่อไป
อาจารย์คะมันจะเป็นแบบนี้จบรุ่นยี่สามแล้วเดี๋ยวเราจะมองหน้ากันที่มันเรียนรุ่นเดียวกับเราเหรอทำไมเราไม่เคยเห็นหน้าเนี่ย
แค่ เสี้ยววิ เป็นเสี้ยววิก็ลืมแล้วค่ะอาจารย์
มันจะเป็นอย่างเงี้ยอ่ะได้ชื่อว่าจบรุ่นยี่สามแต่เรามองเฮ้ยรุ่นเดียวกับเราเหรอทำไมเราไม่เคยเห็นหน้า
คนที่จะจำไม่ได้ก็คือ ที่
ให้เรานะ
ไม่มีจุดเด่นอะไรอ่ะบางทีก็นั่งเฉยไม่ได้สนใจใครอย่างเงี้ย
เพราะเราหน้าตาดี เราสวยเองนะคะ
นะ พอหลายหลายเดือนปั๊บจะลืมเฮ้ยไอ้นี่มันเรียนรุ่นเดียวเราหรือวะ ก็มานั่งทบทวน นะครับ
อาจารย์ต้องพาเราไปเปิดหูเปิดตาเราจะได้มีที่ถ่ายรูปกับเพื่อนๆเราเก็บไว้ดูในอัลบั้ม
เปิดหูได้เดี๋ยวอาจารย์ดึงหูให้
พอดูได้ <laughs> เป็นไงล่ะ
เอาทุกวันนี้เรานั่งหลับตาอยู่
ข้อ เอ่อ
จะได้เอออเลยอาจารย์จะได้พาเราไปไง
เอาจ้าจ้า เอาจ้าจ้าจ้า สิบเก้านี่แหละ
อาจารย์จะพาไปกินกุ้ง
เดี๋ยวอาจารย์พาไปเที่ยวสบาย
พาไปกินกุ้ง
อาจารย์แบ่งแบ่งข้ามกระแสยี่สิบนาทีไม่เอาแล้ว
อาจารย์จะพาไป กินกุ้ง
ปิด
นะคะ
สมุทรสาคร
ตลาด
ได้แค่ถ่ายรูปถ่ายรูป
มหาชัยกินกุ้ง
อ๋อ
อาจารย์จะพาไป
ทะเล
ขอเวลานานๆ
มหาชัย
เอ๊ะ
หน่อย
วันที่สามสิบนี่แหละลอตเตอรี่ออกอาจารย์พาไปนี่
สี่
พาไปมหาชัย
สี่สี่อ่ะฟังต่อ
อุ้ย เรากลับมา
โอ้ย
สี่
วันที่หนึ่ง
สมุทรสาครตรงนี้ไปไม่ได้ดิ
ไปเถอะอาจารย์
<laughs>
ข้อสี่แล้วจ้า
สี่
สี่อุบัติเหตุค่ะ
หกล้มรถชนตกที่สูงตกต้นไม้ตกรถได้หมดเลย
น่ะเห็นไหม เคสคนไข้หนูอีอีอีอุบัติเหตุมาน่ะ
ไปกินฉี่รอ
ตกเตียงก็ได้นะ
ตกเตียง
นวดหวานอ่ะ
เพราะมีบางคนเนี่ยนะครับ
ส่วนมากจะเป็นผู้ชายตกเตียงค่ะอาจารย์
ไม่รู้ว่า
ไอ้ยะ
ผัวเมียผัวเมียทะเลาะกันแค่ไหนนะที่ที่ผัวตกเตียง
ใช่ ส่วนมากอาการนี้จะเป็นแต่ผู้ชาย
แล้วโทรโทรมาตามอาจารย์เขา
<laughs>
มาบอกอาจารย์ว่า
อ่า
มันเขานอนละเมอตกเตียง
เออแต่จริงๆแล้วไม่ใช่
จริงๆแล้วจริงๆแล้วคือ
อ่าจริงๆมันรู้ความหลังมัน ตกที่เขาเองแหละ
เมียละเมอเมียละเมอ
อ่าสาเหตุอะไรไม่รู้ไม่ทราบนะครับอ้าว ห้าการนอนที่นอนนุ่มนิ่มเกินไปที่นอนมันตกเนี่ย
เป็นอาจารย์ที่นอนนิ่มปวดหลังมาก
ใช่เนาะที่นอน นุ่ม ปวดหลัง
อันนี้เราไปแนะนำคนไข้ได้นะนะครับ
กดขาชาว่ะ
เอาแล้วเว้ย
ขาชาแล้ว
นี่เห็นไหมต้องนั่งอย่างนี้
หก ความเครียดทางจิตใจ ครับความเครียดก็ทำให้ อ่าปวดหลังได้นะ
ปวดหลัง
บางคนน่ะ ฉันไม่ได้ไปเบรกไปหามเลยแต่นั่งนั่งนอนนอนอยู่ปวดหลัง
นอนมากจัด
เราจะได้อธิบายให้คนไข้ถูกอ๋อ
ใช่จริงอ่ะ
ความเครียด ฉันก็ไม่ได้เครียดอะไรทำไมไม่เครียดล่ะวันนี้จะซื้อกับข้าวอะไรเออผัวไปไหนเออลูกไปทำอะไรไปเรียนแล้วค่าเทอมยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้จะจ่ายไงนั่นคือ
<laughs> ความเครียดไม่รู้ตัว
ความเครียด บางคนจะมองไปในด้านที่แบบเครียดกุ้มแบบเครียดแบบว่า เออผัวไปมีเมียน้อยนั่นคือความเครียด อันนั้นก็ไม่เกี่ยวคนไข้ก็บอกเขาไม่ได้เป็น แต่ไม่ได้เป็นแต่เราก็ต้องวิเคราะห์เขาว่าอ้าวจากที่
เครียดไม่รู้ตัว
อ่าเครียดไปรู้ตัวก็คือเขาทำงานนะ เครียดเรื่องงานบ้านไอ้ลูกก็โลกไอ้นี่ก็โลกไอ้กับข้าวก็ยังไม่ได้ทำอะไรเนี่ยมันสะสมลืมตัวไง
อืม
เครียดมากๆหรือคนทำงานเนี่ยโต๊ะบัญชีลงบัญชีไม่ลงตัวนั่งคิด
นั่นแหละ
ถามว่าเขาเครียดไหม
นั่นแหละ
เหมือนเราเลยนะ
เขาไม่ได้เครียดในทางร้ายถ้าเครียดในทางร้ายก็เช่นอ่าอย่างอย่างที่ว่าเนี่ยนะครับแฟนไปมีเมียน้อยหรือ ไปกู้หนี้ยืมสินเจ้าลูกหนี้ไม่ยอมคืนเครียดอันนั้นหมายถึงเครียดในทางร้ายแต่เครียดในทางดีก็คือคำเข่งกับการงานวันนี้เขียนสองหน้ากระดาษอ่าวันนี้เขียนสิบหน้ากระดาษเลย
จริงจังเว้ยจริงจัง
เนี่ยเขียนครึ่งเล่มเลยอย่างเงี้ย ใช้ความคิดมากๆนะครับมันเป็นความเครียดโดยอัตโนมัตินะครับขอให้เข้าใจตามนี้นะเพราะว่าผมเจอคนไข้ แบบนี้มาก หนูก็ไม่ได้เครียดอะไรไม่ได้ทำงานอะไรผัวหนูก็ดีการเงินหนูก็ดีไม่เห็นต้องเครียดอะไรเลย แต่ เขาอาจจะเครียดอย่างอื่นก็ได้นะครับข้ามเข่งกับการงานนะครับ
อาจารย์คะหนูมีลูกค้า เขาชอบปวดหลังปวดหัวแล้วลูกค้าเขาทำอะไรเขาปล่อยเงินกู้แล้วขึ้นลงขึ้นศาลก็คือความเครียดทางไลน์
นี่นะโอ้โ
ใช่
ใช่
ห
เขาเครียดไม่รู้ตัว
ไม่มันมันสะสมไง
คือคือเหมือนเขาเขาเขาทำตัวปกติทุกวันแต่นั่นแหละเขาเครียด
ไปหาหมอเกี่ยวกับจิตเวชก็ไม่หายกินยาก็ไม่หาย
นั่นน่ะ
อ่านั่นแหละนี่คือนี่เครียดในทางดีไงข้ามเข่งกับการงานนู่นทำนู่นทำนี่มันเครียดนะครับ
เนี่ยหนูเครียดอยู่เนี่ยสามสิบห้าเคส
อ่าเครียดในทางร้ายก็
ยังไม่ถึง
โกรธ
เครียดอย่างแรง
เคสก่อน
อ่าโกรธเกลียดอิจฉาริษยานี่ก็ความเครียดในทางร้ายครับ มันเป็นมันเป็นผลร้ายต่อร่างกาย
ขยะทางหัวใจ
โอ้ยไอ้นี่ทูวันที่หนึ่งกูอิจฉามันมานี่เครียดนะครับเพราะอิจฉามันแล้วสมองเราเครียดโดยไม่รู้ตัวนะครับ
อืม
คือเครียดในทางร้าย แต่เครียดในทางดีก็คือทำเคร่งกับการงาน วันนี้กูต้องทำให้งานให้สำเร็จต้องถูบ้านให้ได้ต้องซักผ้าปูทั้งอะไรเนี่ยครับ
หนูอันนั้นหนูไปแบบ
อ่านั่นแหละเขาเรียกว่าความเครียดไม่รู้ตัวนะครับขอให้เข้าใจจำนี้นะพอเราวินิจฉัยโรคถูกแล้วเราเวลาไปนวดเขา เราก็นวดนวดสูตรให้มันถูกก็แนะนำเขาได้นะครับให้เขากระจ่างนะ ผมว่าสักวันหนึ่งไปเราต้องเจอคนไข้ประเภทนี้แน่นอนอาจารย์เจอมานับไปทั่วเจอจนขำ หัวเราะเช่นบางคนนี่นวดนวดไป นวดพักเดียวเรา อาจารย์มดมันขึ้นตามตัวไปดูแล้วมันไม่มี
ยิบยิบ
อ่ายิบยิบพอยิบเพราะว่าอะไร
เลือดไปเลี้ยงผิวห่นัง
อา จากที่เลือดลมมันเดินไม่สะดวกพอนวดแล้วเลือดลมมันเดินสะดวกมันก็วิ่งนะครับพอวิ่งไป เลือดลมเดินสะดวกเนี่ยมันก็เหมือนยิบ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 นะครับเหมือนมดกัด
จานหนูเพิ่มเติมให้นิดนึงเพราะว่านี้เป็นเคสที่ครูเขาสอนหนูมาบอกว่าปวดหลังเนี่ยไม่ใช่เป็นกับอย่างนี้นะอย่างคุณแม่ตั้งครรภ์เนี่ย มันก็อีกอีกรูปแบบนึงที่ผู้หญิงอะปวดหลังเพราะอุ้มน้ำหนักมากตลอดเวลากับอีกทีนึงถ้าไอ้พวกไม่ขี้เนี่ยมันก็เหมือนกับอุ้มลูกไว้ในท้องตลอดเวลาเหมือนกันอย่างเงี้ย
มันก็ใช่ถ้า
นะก็ปวดหลังเหมือนกันเงี้ย
ถ้า ถ้าไม่ค่อยไม่
กินได้หลายสัตว์
อืม
ค่อยได้ถ่ายอย่างงี้มันจะปวดหลังช่วงล่างช่วงเอวช่วงกระเบนเนี่ย อ่าปวดหลัง
เขาอุ้มขี้ไว้
สามวันแล้ว
นะ อ่า
ปวดจะปวดหลังช่วงหลังเนี่ย
ไอ้นี่ประหยัดอาจารย์สามวันไม่ยอมปล่อยประหยั
ขี้เหนียวเหรอ
ไม่เหนียว
เออเป็นคนขี้เหนียว
นะ
ทานอาหารผิดเวลาแล้วเป็นทุกที
อันนี้ อ้าว
อันฉี่อันฉี่
ทีนี้ไอ้สัญญาณหนึ่งหลังกับสัญญาณสามหลังเนี่ยลักษณะอาการจะคล้ายกันทุกข้อเหมือนกันทุกข้อนะครับ แต่ สาเหตุนะเหมือนกันทุกข้อแต่อาการจะแตกต่างกันนะครับ อาการจะแตกต่างกันถ้าเขาปวดหลังช่วงล่างส่วนใหญ่จะเป็นสัญญาณหนึ่งหลัง ถ้าเขาปวดหลังช่วงกลางส่วนมากจะส่วนมากจะเป็นสัญญาณสามหลังโรคสัญญาณสามหลังนะครับ
ที่อาจารย์บอกว่ามันถึงน่อง สัญญาณสามหลังถึงน่องสัญญาณหนึ่งถึงเข่า
ได้เดี๋ยวจะพูดต่อไป นะครับต่อไป อ่า จากนี้ข้อที่สองก็คือล้าวนะครับมันปวดอ่าไม่ใช่คำว่าล้าวแล้วกันปวด
เออเนี่ยเนี่ยล้าวเมื่อคืนเนี่ยล้าวกัน
ถ้าล้าวนี่มันจะไปเถียงกับกับแพทย์แผนปัจจุบันโอ้ย
แผนปัจจุบัน
แล่นแล่นมันแล่น
ถ้าล้าวนี่ ล้าวนี่นวดไม่ได้นะเป็นอ่ากระดูกทับเส้นแต่ผมว่ากระดูกทับเส้นเนี่ยผมนวดหายมาหลายคนแล้ว ไม่อยากจะเถียงนะครับ แต่ทีนี้ว่าเราใช้คำว่าปวดแน่นหรืออะไรก็ได้ปวดหรือปวดไปถึงนะครับไปถึงขาด้านล่างก็ได้นะครับ เดี๋ยวเวลาไปทำเคสให้ทำตามนี้แต่นี่เราเราขีดไปแล้วปวดร้าวก็ไม่เป็นไรก็ปวดร้าวไปนะครับ ตามสูตร อ่า ถ้าสัญญาณหนึ่งหลัง มันจะปวดแต่ไม่ต่ำกว่าเข่า คือน่องน่องไม่ปวดอ่ะแต่ปวดอยู่แค่
ต้นขาบน
ต้นขาบนกับเข่านะครับต้นเข่าเท่านั้นนะครับ ถ้าสัญญาณสามหลัง มันจะปวดเลยไปยัดปลายนิ้วเท้านู่นเลย
น่องกับฝ่าเท้า
ไปหลังเท้าฝ่าเท้าปวดไปเลยนั่นแสดงว่าสัญญาณสามหลัง นะครับ
อีพวกรองช้ำด้วยใช่ไหมอาจารย์ อีพวกเป็นรองช้ำด้วย
รองช้ำนี่บางทีมันเป็นมาจากมาจากม้ามนะครับปัญหาน้ำม้ามแล้วก็กระเพาะอาหาร ร่วมด้วย
แต่เขาจะแทงไปที่มดลูกนะอาจารย์ที่เวลาเราใครป่วยเป็นรองช้ำเขาจะแทงไปที่มดลูกไงมันแทงโรคนะ
ฮะ
ว่าเออมดลูกมีปัญหานะอะไรเนี่ย
มันไม่เสมอไปมันไม่เสมอไปก็บอกแล้วว่ามันต้องหาสาเหตุก่อนไง
แต่คนก็เป็นรองช้ำอาจารย์หายไป
นะครับ หาสาเหตุก่อน
นั่น
แล้ว
ถ้ารองช้ำนี่
ฉีดยาไปเข็มหนึ่งอะ หายไปเดือนหนึ่ง
ถ้าทางนวดนี่หนึ่ง
นวด
กระดูกงอกที่เมนสองไขมันฝ่อที่ส้นเท้า
อ
สามื
ม
ใส่รองเท้าผิดรูปหรือใส่เท้าส้นสูงอย่างนี้มันจะปวดนะครับ
อืม
ต่อไปอีกข้อหนึ่ง ที่เราแทงลึกขึ้นไปก็คือ มันปัญหาน้ำดีข้นนะครับ
อืม
ปัญหาน้ำดีข้นนะครับ แล้วก็หรือเลือดไปเลี้ยงสมองส่วนกลางน้อยนะครับ
อื ม
เพราะฉะนั้น อ่าเมื่อเมื่อเมื่อวานนี้มีคนมีอาการ อ่าวันนี้ระยองไม่อยู่มีอาการบ้านหมุนอ่าบ้านหมุน
อืม อืม
เราก็ตะเวนมาทั่วแล้ว นึกถึงอาจารย์ได้ก็เลยโทรมามาเลยมาจากราชบุรีรู้สึกราชบุรีนะครับไปสอน สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง ตอนนี้ทำทำหลายอาชีพทำอะไรบ้างนะ ตัดผมเอ๊ะ
<laughs> ทำหลาย
อ่านวดด้วยแล้วก็ทำอะไรวะลืมไปแล้ว
คนคนเดียวทำไหนอ่ะเนี่ย
ไปเที่ยว
คนคนเดียวทำหลายอาชีพ
ถ่าย
ก็คือมีอาการบ้านหมุนนะครับ
อายุเท่าไหร่จาน
นั่งอ่ะหน้า อายุเท่าไหร่ สี่สิบกว่ามา
หมดเมนแล้วใช่ไหม
หมดเมน ไม่รู้เหมือนกันนะก็ลืมถามนะ
แน่เห็นไหม
จะหมดเมนไม่หมดเมนมีอาการได้เหมือนกันมีอาการได้เหมือนกัน ครับก็เกี่ยวกับ เขาบอกว่าไปหาหมอมาแล้วหมอบอกน้ำในหูไม่เท่ากันก็ไปทั้งกินทั้งฉีดไปแล้วก็ยังไม่หาย
อืม
ก็ยังแค่ อย่างนั้น นะครับเมื่อวานทำเสร็จลุกขึ้นได้เลยนะครับได้เลย เราก็จะมีสูตรนวด อาการน้ำหูไม่เท่ากันอันนั้นเป็นบันไดขั้นแรกเป็นบันไดขั้นแรกนะน้ำหูไม่เท่ากันต่อไปก็ไปต่อไปก็จะเป็นเส้นเลือดตีบ
อืม
ต่อไปก็จะเป็นอัมพฤกษ์อัมพาตตามมา
อ้าว
ถ้าไม่รักษา
อ๋อเหมือนเลือดเลี้ยงสมองไม่ค่อยพอ
อ่ะ แล้วไม่พอ
พอหมุนหมุนทีนี้
ไม่พอไม่พอจากเส้นอะไร
จะเป็นเส้นเลือดตีบอีก
อาจจะเป็นมีเส้นเลือดตีบด้วย นะ เราก็จะมี อ่านวดเออนึกถึงอาจารย์ได้เคยไปสอนนานแล้วนะครับหลายหลายปีแล้วไปสอน สี่ร้อยยี่สิบ ชั่วโมง อ้าว นะครับทีนี้เราก็จะมาดูข้อที่สามเข่าทรุดเข่าไม่มีกำลังเวลาเดินไปปุ๊บเหมือนเข่าจะทรุด
อันนี้ไงนี่ไง
นี่ครับ
พี่เออะ
เดินเดินเดินไปอ้าวเหมือนเข่าจะทรุดนี่นะครับ
แวบ เออแวบ
สัญญาณหนึ่งหลังครับ
เอาละเว้ยถึงหลัง
อ่าข้อสี่ปวดใต้เข่าก็พูดไปแล้วนะครับ มันจะปวดบริเวณใต้ใต้เข่าเนี่ยมากเลย นะครับเป็นสัญญาณหนึ่งหลัง
เดี๋ยววันนี้กระต่ายน้อยกดสัญญาณหนึ่งหลังให้เราหน่อยนะ
ถ้าเป็นสัญญาณสามหลังนะครับเราลองเปรียบเทียบไปถ้าเกิดไปหน้าเนี่ยคือสัญญาณสามหลังก็คือนะครับ มันจะปวดไปถึงปลายเท้าเลยนะครับ นิ้วโป้เท้าจะไม่มีกำลังสังเกตดู เวลาเราจะให้กดกดนิ้วโป้เท้าให้กระดกขึ้นให้กระดกลง กำลังเขาจะน้อยลงนะครับเราก็นิ้วโป้จิกเท้าเนี่ยไม่มีแรง
อืม
นั่น
อืม
มาจากกระดูกสันหลังอันนี้เราวิธีการอาจารย์เช็คง่ายๆนะครับ เราจะมีวิธีการเช็ค ผมเคยพูดไปแล้วนะสัญญาณหนึ่งหลังสามหลังเนี่ยเช่นพวกอาชีพกรรมกรรับจ้างชาวไร่ชาวนาชาวสวนดาหญ้านะครับ
อืม
ยก แม่ค้าแม่ขายนี่ก็หนึ่งหลังสามหลังนะครับแต่ถ้าเป็นสี่หลังห้าหลังเดี๋ยวจะเรียนต่อไปก็คือ
พวกออฟฟิศ
อะไร
พวกออฟฟิศ
พวกนั่ง
ดูคอม
นั่งทำงานอยู่กับคอม หรือนั่งอยู่กับนั่งทำงานทั้งวันนะครับก้มคอนานๆทำอย่างเงี้ยทั้งวันน่าจะทุกวันเป็นประจำ ก็จะเป็นโรคสี่หลังห้าหลัง ถ้า พวกนี้มันจะปวดคอบาไหล่ก่อนแต่ถ้าเขานวดแล้วไม่หายนะครับ คือไปนวดไม่หายก็หมายถึงอาจจะไปเจอหมอทั่วๆไปนวดแล้วไม่หาย รักษายังไงก็ไม่หายก็ยังปวดอยู่ อนาคตก็จะล้าวไปปวดหลังครับ
ดึง
ปวดหลังแต่นี้พอมาหาเราอ่ะพอปวดหลังปุ๊บโอ้ปวดหลังจะรู้แล้ว เล่นสัญญาณหนึ่งหลังสามหลังเช็คเลยพอนวดแล้วมันไม่หาย เพราะลืมอะไรไม่ได้ซักประวัติ เอ่อเราต้องซักประวัติให้มันถูกนะ อ่า ปกติเนี่ยเราเขาทำงานแบบ แบบแบบไหนนั่งนั่งยืนยืนหรือเดินอะไรเนี่ยเราจะพูดให้เขาฟังนะครับ บางคนก็อาชีพอายตัวเองบางคนก็ไม่อยากเปิดเผยอาชีพตัวเอง การไม่เปิดเผยอาชีพตัวเองนั้นจะทำให้เราวินิจฉัยโรค
อืม
ไม่ถูกต้องไม่ตรงนะครับพอไม่ตรงเราก็นวดสูตรเอาละสูตรอะไรดีวะอะไรเงี้ยนะครับ
ไม่ตรง <laughs> จุดผสมหมดเลย
ทุกสูตร
ผสมมั่วไปเลย
เออ
นะ
เนาะ
ผมยืนยันได้ว่าสูตรเรื่องนี้ ผมก็เอาไปใช้นะและนวดตามนี้จริงๆแล้วไม่ได้ใช้เวลามากเห็นไหมที่มานวดเนี่ยผมไม่ได้ใช้เวลามากนะครับ นวดนี้เราบอกเลย แต่ถ้าไปนวดที่บ้านอาจจะเพิ่มเวลานะครับสมควรกับราคา เรานี้อาจจะนวดสองร้อย สามร้อย แต่ไปนวดที่บ้านนี้ผมห้าร้อย ห้าร้อยขึ้น แต่เราก็ต้อง อ่า ใช้เวลาในการนวด
ฝีมืออะ
มากขึ้นนะครับ เทคนิคการนวดก็จะมากขึ้นตามเมื่อวานนี้นวดฐานทานก็บอก โอ้โหเดินอย่างกระเหาะเลย
โอ้โห
ดีมากเพราะว่าผมทำครบสูตรหมดเลยนะครับ ครบสูตรก็บอกโอ้โห ไปคุยกับคุณนายก็บอก นวดที่บ้านนี่มันดีอย่างนี้เอง
อืม
แต่วันนั้นเมื่อวานตั้งศาลผมก็เลยไม่ได้คิดแพงก็คิดตามนี้กันดูดูแล้ว การเงินเขาก็คงจะไม่ดีเท่าที่ควรนะครับ ก็พ่อผัวกินเหล้าทุกวันเนี่ยมาเล่าให้ฟัง กินเหล้าทุกวันจะไม่มีเงินเก็บหรอกครับมีเพราะว่ามีเอาไว้ซื้อเหล้า ก็เลยเอาสองร้อยแต่ว่าไหนๆมาแล้วตั้งศาลแล้วผมก็เลยทำให้เลย
แล้วคุณยายที่ว่าเดินไม่ค่อยได้นั้นได้นวดให้ไหมคะไม่ใช่แม่ของคุณนายนะ
นวด นวดนวดทั้งหมดเลยนวดนวดทุกคนในบ้าน
โอ้ สุดยอด
เรา
หมดเลย
ค่ะ หนูคุ้มเลยอาจารย์
ทำไมอ่ะ
เขาจะคุ้มอาจารย์
ยกป่วย
เขาคุ้มนะ
บวม
เขาคุ้มนี่อาจารย์
เขาคุ้ม
สิวเหรอ
นวดให้หมดเลย
แทนแทนที่จะสี่คนเนี่ยสักสองพันแล้ว
ใช่
แค่หกร้อยเอง
แดงแดง
อ้าวจะรู้
แดงแดง
แล้วหนูไปจะจับให้
ทั้งทั้งบ้านหกร้อยเอง
พวกครั้งต่อไปก็ยังคิดราคาเดิมเหมือน
ถ้าไปแล้วจะ
ฮะ
อาจารย์
จับแล้วค่ะ
เกิดอาจารย์ไปรอบใหม่ก็ให้เหมือนเดิมอีก
อาจารย์ไม่ให้ลีไปด้วยอ่ะ
เหนื่อยนะ
เออแต่ผมบอกเขา
วันนี้
ว่า
วันนี้อาจารย์ไปนวดที่บ้านหน่อยนะมีหกคนไปนวดที่บ้านเดี๋ยวได้พันสอง
แล้ว ผมบอกเขาแล้วถ้าไปนวดที่บ้านเนี่ยห้าร้อยนะ
ครับ
คนละสองร้อย
ห้าร้อยนะตามปกติเนี่ยผมจะนวดห้าร้อย